ยกที่3ยกสุดท้าย ระหว่างดาบดำปตท.ทองทวีกางเกงฟ้า กับแหลมสิงห์ ส.เดชะพันธ์ยกที่2นี่ดวลเดือดกันเลยครับทั้งหมัดทั้งศอก ใส่กันหน้าดูยกที่3นี่ยังใส่ต่อ เรามากอด ดูท่าทางแหลมสิงห์ก็มั่นใจครับแม่ตั้งศอกเลยครับ ดาบดำนี่ขยับเข้าหาบวกกันนะครับก็แหลมสิงห์เข้ามากอด ดาบดำเข้ามากอด ก็ต่างคนต่างกอด ดาบดำเข้าไปครับแหลมสิงห์ก็ประเคนเข่ามา เนี่ยจังหวะฟันศอกหักศอกใส่กันนะดาบ ดำพยายามศอกนะครับแหลมสิงห์ก็สาวหมัดก็เข้ามากอดกันอีก ครับแหลมสิงห์งัดหมัดเข้าไปแล้วก็กอดกัน ยกสองอาจจะ ตัวอาจจะเหนื่อยไปครับยกสามครับยกสองนี่ ดวลกันแบบตลอด ครับ ดาบดำพยายามจะต่อยศอก จะมาสวนศอกใส่กันอีก ก็มากอด แต่คู่นี้ก็อาวุธก็ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน ทันกัน แต่ดูแล้ว ก็คู่ขี้แบบ ไม่รู้ครับผมก็ดูแล้วแบบคู่ขี้กันนะครับ แต่ว่าแหลมสิงห์อาจจะมีภาษีกว่า เข่าไปครับเข้าเป้ากว่า ยกสองนี่ก็ ใส่กันเยอะครับ ยกสามก็พอประมาณยกสามก็สาวหมัดอีกแล้วครับ สำหรับแหลมสิงห์ ปากกายเข้าไปกอด ก็ดูท่าทางจะหน้าตาจะบวมปูดด้วยกันทั้งคู่ อีกแล้วครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ อ้าวแหลมสิงห์ก็ศอก ศอกดาบดำก็ศอก สู้ ยกสุดท้าย สวนกันแล้วครับ เหลือ10 วิแม่ สาวหมัดอ้าวสาวหมัดมากระสอบสาวมาแล้ว อ้าว ดาบดำก็แม่หมัดเข้า แม่คู่นี้ก็เบียดเบียดกันเลยครับ เบียดเบียดกันเลยครับต่างคนต่างมั่นใจ กองเชียร์ของแหลมสิงห์ก็เยอะครับ นี่ครับ แหลมสิงห์ โอเคครับเดี๋ยวฟังผลการตัดสินครับ